เบิ่งทางเข้าบ้าน จื้นจื้นพี่น้อง หน้าฝนก็จั่งซี้แหละนะ ขนาดเอาเศษผ้ามาปก เอาเศษผ้ามาปกไว้จั่งซี้ก็ยังจื้นอยู่จ้ะ เข้าใจเลยว่าบ้านผู้ใดเป็นทางดินแดงสิเป็นจั่งใด สิเป็นแบบว่าจื้นแนวนี้แหละเวลาฝนตก เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มา ใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังด้วยเด้อจ้า โดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์ อันรถน้ำฝนก็ท้ายปัดเทื่อหนึ่งแล้ว แบบว่า อันพื้นที่หม้องนี้มันน้อยเนาะ นี่ เฮาบ่ได้ขี่รถเหยียบหม้องหญ้า มันก็เลยแบบ มันเป็นขี้เลนขี้ตมดินแดง แล้วก็จื้น มีน้ำแนวนี้ มันก็เลยแบบท้ายมันปัด ใช้รถใช้ถนนก็ระวังด้วยเด้อจ้า เวลาย่างเวลาหยังก็ให้เบิ่งนำแหน่ แล้วก็ให้แบบว่าหม้องนี้มันเป็นหญ้า เฮาพยายามอย่าสิไปหม้องที่มันจื้นเด้อจ้า เพราะว่ามันสิมื่นได้เด้อ ขี่รถคือกัน ขนาดมีอันนี้เศษผ้า เศษผ้ามา อันนี้จั่งซี้มันก็ยังมื่นอยู่เด้อจ้า เพราะว่ามันเป็นดิน เป็นดินแล้วก็มันมีน้ำด้วย มันก็เลยมื่น ก็เลยลื่นเด้อจ้า